กันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีแก้ไขปัญหานะครับ ที่ว่าแชร์ปรินเตอร์ไม่ได้นะ ของ Windows สิบ กับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ทุกเวอร์ชันเลย เครื่องนี้เป็นเครื่องลูกนะ ที่จะขอแชร์ จะเป็น Windows สิบเอ็ด Home ครับเครื่องนี้โค้ด Error จะเป็น เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ โดยพิมพ์ ไอ พี ของเครื่องแม่นะครับ ไอ พี เครื่องแม่จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าจุดสองห้าหนึ่ง นะครับ ปรินเตอร์ที่ผมแชร์ไว้ก็คือจะเป็น Epson นะครับ แอล หนึ่งพันสาม นะครับ ขึ้น Error เจ็ดศูนย์เก้า นะ โค้ดจะเป็น เจ็ดศูนย์เก้า วิธีการแก้ไขครั้งนี้นะครับ ผมเอามาจากหน้าเว็บไซต์ ไอ ที จี Computing Support นะ ซึ่งจะเป็นการเปิด Service แอล พี อาร์ นะครับ ขึ้นมาเพื่อใช้แทน Service ตัวเก่านะครับ ก็จะแก้ได้ทุกโค้ดเลยนะครับ เท่าที่ลองมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดศูนย์เก้า หรือว่าจะเป็น สิบเอ็ด บี หรือว่าจะเป็น ซี สี่สิบ นะครับ ก็คืออันนี้เราใช้ Service คนละตัวกันกับตัวเดิมนะครับ ต่อไปมาที่เครื่องแม่นะครับ อันนี้จะเป็นปรินเตอร์ที่ผมเปิดแชร์เอาไว้นะ จะเป็น Epson แอล หนึ่งพันสาม นะครับ ซึ่งที่ผมเปิดแชร์ไว้เนี่ย ผมจะไม่ปิดแชร์ทิ้งนะ ผมจะเปิดแชร์ปรินเตอร์ตัวนี้ไว้นะครับ เผื่อวันข้างหน้าทาง Microsoft ออก patch แก้มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิด Service แอล พี อาร์ นะครับ วิธีการเปิด Service นะครับ เข้าไปที่ Control Panel นะครับ กดไปที่โปรแกรมนะครับ เลือกไปที่ Program and Feature ครับ เลือกไปที่ Turn Windows Feature นะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ตรงกลางนะครับ จะเป็นคำว่า Print and Document Service นะครับ ให้เราคลิกไปที่บวกด้านหน้านะครับ จะเจอ แอล พี ดี ตัวนี้นะ กับ แอล พี อาร์ นะครับ ให้เราติ๊กถูกทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วกดโอเค Windows จะทำการ install Service ลงไปนะครับ ซึ่งเครื่องที่ผมเอามาอัดคลิปเนี่ย ผมได้เปิด Service ไปแล้วนะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นตอนที่มันโหลดตัว Service ขึ้นมานะครับ อันนี้ให้เรามาเช็ค ไอ พี ของเครื่องแม่นะครับ พิมพ์คำ C พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี ตรงหน้า Search นะครับ จะมี Command Prompt ขึ้นมานะครับ ต่อไปให้เราพิมพ์คำว่า ip config นะครับ แล้วก็ตามด้วย enter นะครับ ก็ให้ดูบรรทัดที่ว่า ไอ พี วี สี่ address นะครับจำตัวเลข ไอ พี ไว้นะครับ ต่อไปก็ restart เครื่องแม่หนึ่งรอบครับ มาที่เครื่องลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา enable service กัน เข้าไปที่ Control Panel นะครับ ที่โปรแกรมครับ ก็ Program and Feature นะครับ คลิก Turn Windows ครับ แล้วก็เข้าไปที่ ไปที่คำว่า Print and Document Service นะครับ อันนี้เราจะเปิดเฉพาะ แอล พี อาร์ ตัวเดียวนะ ก็คือ แอล พี อาร์ Port Monitor นะครับ คลิกถูกอันเดียว กดโอเค โดยจะทำการโหลด Service นะครับ รอสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็ restart เครื่องหนึ่งรอบครับ นี่ restart เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่เครื่องลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา add printer กัน ก็เข้าไป add printer เลยครับ เราคลิกไปที่ add printer ครับ ด้านบน เลือกไปที่ the printer link ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกอันล่างสุดเลย add a local printer ครับ กด next ครับ ต่อไปเลือก create a new port ครับ ตรงช่องนี้ให้เลือกเป็น แอล พี อาร์ port แล้วก็คลิก next ตรงส่วนนี้นะครับ ให้เราใส่ ไอ พี address นะครับ ห้ามใส่เป็น computer name นะ เพราะว่าผมลองแล้วว่ามันไม่ work นะครับ ใส่เป็นชื่อ computer name ให้ใส่ ไอ พี address ครับของเครื่องแม่ อันนี้เครื่องแม่ก็จะเป็น สองห้าหนึ่ง นะ ลงท้ายด้วย สองห้าหนึ่ง ของผม ของเพื่อนๆ เครื่องแม่เป็น ไอ พี อะไรก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผมจะมาดูที่เครื่องแม่นะครับว่าปรินเตอร์ที่แชร์ไว้ชื่ออะไร ผมแชร์ไว้ชื่อ Epson แอล หนึ่งพันสามร้อย Series นะ ตัวนี้นะ เรามาใส่ชื่อปรินเตอร์ให้ตรงกันนะครับ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กต้องใส่ต้องใส่ให้เหมือนเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่เหมือนจะปริ้นไม่ออกนะครับ Epson หนึ่งพันสามร้อย Series นะครับ พอใส่เหมือนกันกับเครื่องแม่แล้วให้เรากดโอเคครับ หน้านี้จะเป็นหน้า driver นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี driver อยู่แล้ว มีให้เลือกชื่อรุ่นของปรินเตอร์นะก็ add ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดก่อน อันนี้ผมจะผมมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดให้เพื่อนๆดูก่อน ก็เข้าไปที่ Google นะครับ จะไป search driver ก็คือให้เราพิมพ์คำว่า driver ตามด้วยชื่อรุ่นปรินเตอร์นะครับ ของผมเป็น Epson แอล หนึ่งพันสามร้อย นะ ก็เลือก Windows ที่เราใช้นะครับ ให้ตรงกัน ของผมเป็น Windows สิบเอ็ด นะเครื่องลูก พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ตัว driver จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้เราตามไปแตกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นโฟลเดอร์นี้มานะ นี่เข้าไปดูนะครับว่าในโฟลเดอร์เป็น driver ปกติเลย ต่อไปให้เรามาที่หน้าที่เราค้างไว้เมื่อกี้นะ ให้เรามาเลือก Have Disk นะครับ แล้วเราก็ browse ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ที่เราแตกไฟล์มา มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เจอหน้านี้นะครับ คลิกคลิกโอเค จะมาเจอรุ่น driver นะครับ ให้เราคลิก next ต่อไปเลยครับ อันนี้ให้เราเลือกเป็นตัวบนนะ recommend อันนี้ก็ next ผ่านไปเลยครับ หน้านี้ให้เราเลือก do not share นะครับ เราจะไม่แชร์นะ กด next นะครับ นี่คือเซตเป็น printer default นะครับ เป็น printer หลัก ถ้าเรามี printer ตัวเดียวก็เลือกเป็นตัวหลักก็ได้ เดี๋ยวผมจะมา print test ให้ดูนะ ก็การใช้งาน service ตัวนี้มันจะค่อนข้างสั่งปริ้นค่อนข้างช้านะ แต่ว่าปริ้นได้แน่นอนครับ ที่การนี้ผมเอามาแก้ไขในออฟฟิศก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ แล้วก็ให้สามารถแก้ไขปัญหาที่เจอได้นะครับ อันนี้ผมสั่ง print test ไปนะ ก็โอเคคิวงานก็ออกไปแล้ว ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, that good time me lousy dance. I can't take that alone.